แต่แต่ก็ต้องบอกเจ้าน้าไว้ก่อนครับทำหนังสือยินยอมว่าขอกันพื้นที่ไว้ตัวเองเนาะ
ต้องต้องโอ้กับกลุ่มไว้ก่อน
อันเอาหนังสือตรงนั้นมาก่อนแล้วก็ห้องเจ้านายมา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 ยืน
ครับเจ้าของที่
มาครับผม
อู้กันดีกว่า ครับอ่ามันมันจบเนาะ
มันก็ในห้องประชุมเหมือนคุยกันก็ได้ว่าต้องการตีไว้
ครับ ครับ
แต่ห้าเมตร
แต่แต่
ห้าเมตรเนี่ยชักเหงา
เจ้านี่เจ้านี่แต่เจ้านี่นี่ผมไปตึกตีปุ่นบ่มีปัญหาตีอัดเข้าตีตีอันก็ ที่ห้างนี่นะนี่ของลุงติ๊บก็ของ
ห้าง
ถ้า
เดช
ถ้ากันผมต้องกันตลอดทั้งสายนะครับแล้วก็ขอเอกสารสิทธิ์ทั้งสายอ่ะ
ครับ
เพราะว่าจะขอรายได้รายหนึ่งบ่ได้นะ
ท่านเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปพอท่านไปพอตีถนนฮะก่อนแต่ท่านไปหันหำน้อยเดี๋ยวนะแต่ท่านจะเป็นถนนสองข้างครับ ท่านอยู่ท่านทำงานบนถนนมาจะได้อยู่ตรงนี้
อันไป อันอันไปหอบนไปมันจะเป็นแนวทางจะได้
ไปพอไป
อ่าไปจุดหนึ่งก็ได้ครับ
นี่นี่ครับ
ปุ่นเส้นสำรองว่าเป็นไปออก
กับสำหรับจุดนี้ก็ตีฟังสรุปมาก่อนน่าจะเป็น วางต่อขนานกับของดาดมานะครับแล้วก็จะมี จุดที่เป็นตรง จะต้องขอพื้นที่ของเจ้านะของเจ้าบ้านนะ จากคันนานี้ ห้าเมตรนะฮะ อ่า ห้าเมตรเพื่อเอาแมคโครลงทำงานอ่า แต่จะไป สุดได้ถึงไหนนี่เดี๋ยวต้องรอดูความสามารถของปหลวงกันว่าจะประสาน กับเจ้าบ้านได้ก่อนนะเพราะว่าทางกรมชลต้องการทั้งเส้นเลยเนาะจากนี้ถึงปุ่นเนาะ
ทั้งเส้นครับสุดท้าย
ทั้งเส้นเพื่อการทำงานสะดวกนะฮะ ซึ่งระยะเวลาในการดำเนินการตอนนี้ยัง เพื่อเหลือเพื่อขาดไม่น้อยนะฮะช่วงเมษา ประเมินประเมินสถานการณ์ไว้ว่างบน่าจะเริ่มทำนะฮะ แต่ บวกลบเวลาเข้าไปสักน้อยนะเพราะว่าเรื่องงบประมาณกับการทำงานมันบ่แน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าได้ รับการยืนยันจากเจ้าบ้าน ว่าอนุญาตแล้วหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนแล้วก็ถ้าผู้ ไปพร้อมๆกันหมดแล้วน่าจะดำเนินการง่าย โครงการก็น่าจะเสร็จเร็ว สายันไม่ต้องติดนี่ก็นี่
หมอมีครับ
มีอยู่แบบเส้นหนึ่งเนาะ
ครับเส้นหนึ่งอยู่เส้นสายสันล้ำ
อ๋อ ถ้าโครงการนี้เสร็จก็ได้ใจน้ำตัวหน่อย เส้นเดียวกันนะกะ
ครับ
ใจด้วยเนาะอ๋อ นี่ฮะ
อันนี้เอาไปขุดได้เหรอหน้านี่ ได้ละ
นี่จะเป็นตัวนี่นะ
บอโอ้ถึงกว่ามันจะมี
ผลกระทบอย่างไรมีอย่างเนาะ เจ๊งไข่เจ๊ไอ้เจ๊เตี้ยวเหรอ สุดปิดละมาเนี่ย
พุดแล้วก็กบเหมือนเดิม ครับ
อ๋อสัน
พยานให้ขุดมาตรงนี้
อันนี้นี่ของใครนะวะ ปันเนี่ย
อ๋อสันนี่ บ่มีปัญหาแล้วนะครับเนาะอันนี้ถ้า
แก้วการ์ด
ที่สาธารณะเนาะ
ครับ
ผมผมมีเจ้าของที่สาธารณะ
อืม
ที่หลวงที่หลวง
อ๋อเส้นนี้มีเป็นตีหลวงครับ สามารถลงทำงานได้เพราะฉะนั้นบ่ได้รับผลกระทบครับ
โอ้มันนี่มันต้องนี่มันอยู่กลางถนนเลยนี่
อืม
มันกลางคนก่อนเป็นว่า เออ
ว้าวเลย
เราเปิดหน้า
ไปสุดท้ายปุ๊บหน้ามันจะปล่อยมาตัวคลองนี่แต่
ครับ
เออเปิดตัวไก่คนเดียว
เบิกปล่อยเขาลำอันเป็นเป็นตั้งครับตั้งผายตั้งมันนี่นะ
เออนั่นนะมันจะมีมันจะมีต่อแยกเข้าน้าไปคนเดียวก่อน
อันน้ำมันมานะ ครับครับอันนั้น
พี่น้อยอันนี้เราจะฝังในคันหรือนี่นะ
ฝั่งฝั่งบนคันนี้ได้ครับ
บนคันไหม
ครับ
จะได้ไม่ต้องมายุ่งกันนะฮะ
เออตรงนี้ไม่ต้องยุ่งกับนาเลย
ครับอันนี้เนี่ยครับ
อืม นี่เป็น
ในสายคนก่อนเป็นบอกยังครับเป็นเอาเนี่ยที่เป็นว่าโอโอเคไม่ต้องรบกวนใคร
นี่สาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะ
ครับทั้งนี้ประติสานะหมดแล้ว
จะเบี่ยงกองดิน
ไอ้ข้างนี่ก็เป็นน้ำมันแต่ไม่ใช่ห้องสาธารณะแต่
บาดใจใจครับอันนี้มันเปิ่นติดเต้าน้ำมันนองมานะครับเออน้ำทะลุเปิ่นก็เลยเนี่ยให้มันระบายน้ำเร็วๆนี่นะครับ
เปิดพูดคนเดียวเปิ่นเปิ่นเอาหน้ามาเอง
อืม
มีบ่อใจอยู่หนึ่งบ่อ
แปลงนี่ก็ทำหนังสือยินยอมเหมือนกันครับผมอาจจะพูดดินพูดไปลึกนะ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ขอยินยอมทั้งแถบอ่ะ
ลึกนะอันนี้ทั้งเส้น ยินยอมทั้งทั้งเส้นเลยครับคือ
ทั้งเส้นอ่ะ
ผมเนี่ยคุดอาจจะกล่องดินไว้นี่ไงเก็บขึ้นมา
ต้องเอาดินไว้ของ
โนดเนี่ยเนาะครับ
ถมเหมือนเดิมนั่นครับมันต้องมีทั้งเส้นอ่ะ
ครับครับ
ทำหนังสือยินยอม
ได้ครับ
น้องเว้นบ้านพักประชาชน
พอดินมันขุดมามันฟู
สำรองทะเบียนบ้านเรา
ได้รับผลกระทบหนักหรือผลกระทบน้อยจะได้ก็ขอ
พยายามให้มัน
เออ
หนังสือไว้ก่อนนะครับ อันนี้ทางกรมชลเป็น ขอให้ประลงประสานตัวนะ ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบนิดเดียวหรือว่า อาจจะไม่ได้รับผลกระทบเลยก็ขอหนังสือยินยอมไว้ก่อนทั้งเส้นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ไม่มีปัญหาที่หลังครับ
นั่นตัว
ว่าปัญหาย้อนหลังมานี่
ของน้ามาทำคุยกัน
มันจะ ติดขัดอย่างหลายอย่างนะ
จากนี้ไปผมก็จะเริ่มทยอยเคลียร์ละ
ครับ
เป็นจีจี แล้วเขามานั่งอู้กันมากันโล่งนี่นะครับต้องได้มาเถียงกันตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
ช่วงนี้ ช่วงนี้น่าจะกระทบน้อยหน่อย
ครับครับ
<laughs> อันนี้สบายหน่อยแต่ช่วงก่อนหน้านี้นี่
เขาละไป
อ่า
รูปเลยถ่ายรูปไปเลยประเก็นกับมีประกับกับมีถ่ายแจ้ง
น้ำมันแห้งไง
เออมาดูแลเลยบอกทางกรทั้งหมดละ
<laughs> อันนี้อันนี้ก็อยู่ในความดูแลของกรมชลเลยครับ
ไปกำเดียวแล้วเนาะ
ของจะให้ครับ
ของจังไห้
ผมกับมู้เป็นแบงแสนหน้ามันจะได้
<laughs>
ต้องมาเดินอ่ะพี่ต้องมาเดินแล้วก็
อืม
ถ่ายรูปส่งให้แกน้ำมันแห้งไงพี่
ถ้าเราชี้แนวอย่างนี้แล้วนะ เดินซักเสร็จแล้วเราจะได้คำนวณของเราว่า ระยะดินเท่าไหร่ด้วย
ดีนะจะไปเอาน้ำไปปล่อยพุ่นเนี่ยครับแล้วก็ให้มันไหลขึ้นมาไม่รู้
เราจะเดิน เราจะเดินก่อนแล้วก็ให้ชาวบ้าน มาดูหรือทำหนังสือยินยอมหรือว่าทำหนังสือยินยอมมาก่อนเลย
อ่าวันมาเดิน
วันมาเดินนัดเจ้าของที่นาด้วยยิ่งดี
เจ้าของที่ด้วยดี
อืม
ใช่
หยุดหยุด
แล้วทำหนังสือยินยอมก่อนหรือว่ามาเดินก่อน
อ่ามาเดินพร้อมกับ
เก็บหลักฐานก็ได้
เซ็นเลยครับ
อ่าเรามาถึงตอนเช้าเราอาจจะนัดชาวบ้านนั่งคุยกันเนาะผมผ่านที่นาใครผมมีหนังสืออย่างนี้ให้เซ็นเตรียมเอกสารให้พระหลวงบอกให้ถ่ายบัตรประชาชนกับ
โฉนด
โฉนดที่ดิน แนบเอกสารเราด้วยแล้วก็เวลามาเดินปุ๊บเอาผ่านตรงนี้นะครับอย่างนี้เจ้าของนาเขายินยอมไหมเขาเขาอาจจะไม่เห็นภาพไงต้องต้องต้องให้เขามาดูหน้า
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
บอกว่าที่เขายาวแค่ไหนเนาะ
งานด้วย อ่า
เราต้องผ่านทั้งหมด ทุกเส้น
นี่ไม่ไปผ่านตรงนู้นก็ดีละ
อืม
ใหญ่
โอ้ยผ่านตรงโน้นพี่เข้างานลำบากคอยท่อเข้าไปลำบาก
ยุ่งเลยนะ
ถอยเข้าไปก็นาทั้งนั้นเขาทำนากันหมดมันลำบาก
ตอนแรกสำรองเนี่ยครับปุ่นแล้วก็น้าช่างคนก็ที่เป็นมาสำรวจมันว่าเปิดเอาเนี่ยเปิดเอาจุดนี้เลย
ครับ
ลองเอาจุดนี้เลย
นี่เนาะไปไปต่อไป
มันก็เตยไปพอเอ๊ะครับหันหัวไว้
อันไอ้วะไอ้วาวเขานี่จุนเหรอ จุนแล้วกันนี่จุน
อันอันที่จริงแล้วนะครับวาล์วนะผมอยากให้ให้มีเหมือนเดิมเหมือนกัน
ว่าได้
เออเออมี
แบบนี้เนาะ
เขา
แล้ว
เหมือนเดิม
บริหารเอาเนาะ
ก็ อ่าแล้วก็เป็นเป็นการบริหารของเจ้าของของ
ช่วยบริหารเอาเนาะ เออเออ
อ่าจะใจมใจกันแล้วแต่
กลุ่มครับ ถ้าสมมุติว่าเรา
เออ
จุดเดียวเนาะคนต่อไปที่เขาหันนะเขาก็จะว่า นาท่านยังมีนาเขายังอย่าว่ามีทั้งที่นาเขาเหมือนกันเนี่ยเนาะ
ใส่ไปที่
ไปขึ้นไปไป
อันสรุปแล้วเดี๋ยวเรามานั่งอู้กันช่วยกันบริหารเอาเนาะ
เออมีมีไว้สองแบบก็ดีป่ะหลวง
โอเคตามนั้น อ่า
อ่า
ไปไปเรื่อยๆ
ปัญหาเป็นไว้ให้แก้
เออ
ใจเย็น
ขยับขึ้นรถ
จ้างคนมาเฝ้าห้ามเปิดนะนะ <laughs> ห้ามลักเปิดนะ
เรียก หลวงไป
สำหรับจุดนี้ครับก็บ่มีผลกระทบกับชาวบ้านนักตะใดครับเพราะว่ามันมี พื้นที่ของของหลวงอยู่ด้านข้างนะเพราะการขุดก็จะอยู่ที่หลวงเลยนะฮะ แล้วก็ได้ข้อแนะนำเสริมมาก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็ติดวาล์วยังเก่าตามออกแบบคือทุกจุดส่วนจะใจหรือบ่ใจก็อยู่ที่การบริหารจัดการของชาวบ้านเหมือนกันตกลงนะ เพราะว่า
มันอยู่ที่ข้อตกลงของกลุ่มผู้ใช้น้ำครับ
แม่น
อ่า
อ่า
คือว่าถ้าเรามีระบบ น้ำมาแล้วก็จะต้องมีการบริหารการจัดการละ
อ่า
ใจสเปซสปายอย่างก่อนมาได้ละเนาะ
อ่า
อ่า
ป้องกันปัญหาความเหลื่อมล้ำด้วยบางคนบอกว่าอ้าวทำไมหัวหน้าคนนั้นมีว้าวคนนี้บ่มีว้าวเนาะ
อ่า อ่า
อ่าก็อันนี้ก็น่าคิดอยู่อืม ก็ไหนๆแบบเพิ่นมาแล้วก็ อ่านี่ครับ มาช่วยกันออกความคิดเห็น อ่าจุดต่อไปครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องตำบลศรีถ้อยมา ดูพื้นที่ลงพื้นที่ดูไปพร้อมๆกันจะได้หู้ปัญหาแล้วก็ได้หู้ข้อมูลไปพร้อมๆกันครับว่าแนวทางการขุด ไปต่อกัน อ่าวางท่อของกรมชลเปิ่นจะยะจะได้นะฮะ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันครับ อ๋อเขามีตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านมาพอแล้วเพราะฉะนั้นมาต้องเป็นห่วงครับปหลวงดมปหลวงดมปหลวงทองสุกนะฮะประธานสายันนะฮะสทดวงไตมาหมดนะฮะ มา มีส่วนร่วมในการพอเพราะว่า เป็นคนใจน้ำโดยตรง ทางกรมชลมันก็พร้อมที่จะอันเนี่ยตามที่ชาวบ้าน แนะนำครับ เพราะว่าคนใจน้ำก็คือชาวบ้านนะ สำหรับผมก็ทำหน้าที่สื่อครับเป็นสื่อกลางนะ ช่วยเชื่อมข้อมูลระหว่างชาวบ้านกับมันกรมชลใน คลิปนี้ก็ อ่ายินดีครับ พ่อแม่พี่น้องเขาได้หู้ได้หันไปพร้อมๆกัน เพื่ออำเภอแม่ใจของเขาจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกัน แบบบ่มีปัญหานะครับ อ่าจุดนี้จังไดเอ่ย
น้ำมันพุดเอาหน้ามาเนาะ
บายน้ำไปได้
อ๋อ เขาบอกว่ารับถนนมันอยู่ไหนเนาะนาเนาะ
อืมนั่น
อ๋อนี่มันสุดตีนเลยกันหลวงเนี่ย
มันจะมีคันเพราะมันมีสองจ้านนิ่มเหรอ แต่ก็บอกเป็นหยังบอกเป็นหยังครับคือคือจะต้องขอพื้นที่ตลอดแนวดีที่สุด
อันนี้คัน ครับครับครับ
อืม
นะเผื่อมันมาเกะกะทำงานเนาะ ได้อยู่
อ่ามาเช็คพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน
อ่าของ ก็ว่าหันมีของสองจ้าน
นี่ไปสุดคันลาวเพื่ออะไร
ครับ
อืม
แล้ว
เส้นนี้เหมือนจะ เคยมาหรือเปล่าผมแน่ใจ
สันม่วงเนี่ย
อ๋อ
สันม่วงเนี่ยที่สนามเบตองอ่ะ
สนามไม่ต้องสนามอ๋อโอเคเคยเข้ามาละ
หน้าบ้านปกติ
ก็ปวดแล้วก็ผม
ตรงไหน
คือ
รีบขุดรีบกบ
เราเป็นท่อ เอช ดี อาจจะเราเรื่องนี้อาจจะมีท่อ
วางไว้เป็น
ท่อปูน
วางเป็นพ่วง
รถข้าง
ท่อท่อถนนเนี่ย
อ๋อ
ก็คือ
อ่า
อ๋อหรือว่าของแท้
เราเราท่อเราท่อติดถ่วงมัน
จุดนี้จะมีบ้าน
แล้วก็
คนอยู่นะฮะ
ให้รถข้ามตามสบายก่อนแล้วก็เอาท่อลอด
ตลอดก็คือใส่ลงไปเลยไง
อ่าใส่ทิ้งไปเลย
กันไว้ก่อนใส่ทิ้งไปเลย
กันไม่ให้ดินมันทรุดไม่ให้ท่อมันมีปัญหาแล้วท่อปูนเราก็จะ อายุการใช้งานนานขึ้น
อืม
รถมันทับทุกวันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าหน้ามันตา
ตรงนี้ต้องงานละเอียดให้เปิ่นน้อยนะครับเนาะหน้าบ้านเปิ่น <laughs>
ได้ได้ได้ ไปตามแนวนี้ใช่ไหมครับมันก็เนาะ
ใช่แล้วจะถึงแล้ว
ครับ
นะฮะ
กมสองศูนย์หกศูนย์
จุดนี้เป็นจุดผ่านหน้าบ้านนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ ต้องละเอียดนิดนึงครับเพราะว่ารถ ต้องผ่านเข้าผ่านออกทุกวันแล้วก็ความแข็งแรง
ที่สาธารณะนะครับ
ฐานะ
ครับ
น่าจะเสาไฟไหมครับ
ครับน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเนาะ
ต่อไปต่อไป
อ๋อนี่ก็ทำงาน
เสาไฟโผล่ขึ้นในบ้านเลย
แต่ตอนทำงานก็จะวางท่อ วางท่อปมท่อคอนกรีตแล้วนะ
ครับนี่นะ
เออคอนกรีตแล้วเขาก็ข้ามได้แล้วเราก็ค่อยสอดท่อ
ได้ได้
ทำงานไปด้วยไงครับ เขาก็จะใช้สัญจรได้ตามปกติ
ก็ได้คือได้ได้ปกติ
ครับ
คือคือถ้าแนวต่อมานี่ชาวบ้านก็ต้องเข้าบ้านได้ก็ต้องทำทำให้มันเร็วที่สุดจุดนี้เนาะ
ต่อปูน
ข้อมปุ๊บถึงจะเปิดแล้วก็
ถูกต้อง
ต่อต่อไว้เนาะมาถึงนี่อาจจะมานี่แล้วก็ครับต่อต่อ
ถึงเวลาก็ซอสเนี่ย
ปุ๊บแล้วก็วางครบเลยโอเคกระทบ
จุดนี้ก็คือต้องวางต่อ ไว้ฮือสำหรับชาวบ้านได้ใจเข้าออกบ้านตัวเองนะระหว่างการทำงาน อ่าอาจจะเป็น วางต่อแล้วก็ทิ้งไปเลย
ต่อไฟ
อ่า
ได้หมดเนาะ
<laughs> มากันได้บ้าง
หลวงมันพูดแล้วเด้อ
สลับรถกันน้อยนะฮะ <laughs> นายช่างนายช่างแย่งรถผม <laughs> ให้ผมย้ายมาซ่อนท้ายสอดงใต้ห้องนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้ก็ถือว่า หลายๆคนนะในสีถ้อยนี่ก็มาช่วยกันพ่อ ช่วยกันคิด เนาะเนาะต้องช่วยกันนะครับเนาะ
ต้องช่วยกันครับเพราะว่ามันเป็น เป็นประโยชน์ของพี่น้องชาวบ้านเนาะ
อ่า เส้นนี้จะได้นะปวดหลวงข้ามไม่เพิกปุ่น ไปซ่อมมดส้มก็จะได้ปวดหลวง <laughs> ฮะ ต่อด้าน ต่อต่อด้านคืออย่าง
เออนี่ที่จริง
เอา ตอนนี้มีต่อด้าน
มีก็
อืม โอเคอ่ะสำรวจต่อครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนมันมีอุปสรรคตรงไหนจะได้ หาทางป้องกันแก้ไขกันก่อน สำหรับคนหลวงทองสุกนี่รู้สึกว่าจะพกแห่มาตัวนะฮะกะว่าประชุมเสร็จจะไปตอดแห่มันได้ตอดแล้วกัน <laughs> อันนี้สดสันต้นม่วงเนาะ
ครับ
เส้นนี้มาคดสันต้นม่วงครับ
เส้น เนี่ยยากมาก
นี่นะ
ติดหัว
อันนี้
ใช้พื้นที่
พื้นที่จะได้น่าจะได้อยู่กัน
อยู่ได้อยู่กว้าง
อ่ามาสุดเท่
ในรถหลับ
ฮะ
ไกลสอทอในรถหลับ
โอ้
อืม นี่ครับเป็น คันล้าวนะฮะเป็น คลองชลประทานคันล้าวตี โอ้ อันนี้ซุปวะซุปวะยุบวะ นี่ดินแหละ
บ่บ่
นึกว่า
เป็นต่อเหลี่ยมต่อนี่มันเป็นหยัง
อ๋อ นึกว่าเดินไปยุบลงไว้เห็นนะ อ่านี่คือปลายทางของ ต่อสูบน้ำที่จะเอามาปล่อยน้ำลงเนี่ยแหละครับแหละ อืมนี่ครับ นี่ครับเป็นคลองตีคลองเดิมมันน้ำจะมีระดับประมาณนี้ครับ น้ำจะแห้งอยู่ นี่ฮะ ถ้าได้สูบน้ำขึ้นมาเติมตัดนี้ก็จะสามารถใช้ในทำการเกษตรได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีการปล่อย
สามเมตรกว่า
เกี่ยวท่อลงนี้เลย ถึงจะแรง
แล้วก็มีขึ้นด้วย